สวัสดีค่ะ หมอออนค่ะ วันนี้หมอออนก็อยู่กับน้องใบหม่อนนะคะ ซึ่งวันนี้น้องใบหม่อนก็มารักษาหลุมสิวเหมือนเดิมค่ะ โอเค เดี๋ยวหมอขอถามน้องนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างการรักษาหลุมสิวคือ Air Dissector กับ Micro Needle ที่รักษาไปครั้งล่าสุดนี้คือห่างไปกี่เดือนนะ
ประมาณสองเดือนได้
ประมาณสองเดือนนะ
อืม
อืม แล้วระหว่างนั้นค่ะ สมมติว่าหลังจากที่ทำ Micro Needle ใช่ไหม จนถึง อ่า เนี่ย ณ วันนี้มันรู้สึกว่ามันยังฟูขึ้นอยู่ไหม
ก็ไอ้หลุมลึกๆก็มีการฟูขึ้นเห็นได้ชัดครับ
อืม อืม
อืมได้ดีขึ้นอยู่
อืม โอเคค่ะ ถ้าดูนะคะจะเห็นเลยว่าหลุมค่อนข้างจะลึกมากเนาะ ตอนนั้นลึกแล้วก็มีแดงๆใช่ไหม
ครับ
รอยเยอะมากเลยค่ะ ก็คือเราจำเป็นที่จำเป็นต้องตัดพังผืดก่อนนะคะ หมอก็เลยใช้การตัดพังผืดด้วยการทำ Air Dissector ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็มีการใช้ Micro Needle อาร์ เอฟ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการส่งผ่านความร้อนลงไปที่ปลายเข็ม ซึ่งตัวนี้ค่ะจะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนปริมาณมากใต้หลุมสิวได้ดีเลย เน้นในหลุมที่ลึกๆบางจุดที่จำเป็นแบบว่าที่มันมีพังผืดนะคะ เพราะว่า Micro Needle อาร์ เอฟ เนี่ยของหมอใช้เข็ม สอง มิลนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างลงไปได้ลึกถึงระดับที่เป็นพังผืดนะคะ ด้วยตัว Micro Needle คือก็ช่วยตัดพังผืดด้วย แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย ทีเนี้ยของใบหม่อนนี้เขาเรียกว่ามาถึงเฟสสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเฟสปรับผิวให้เรียบค่ะตัวเนี้ย ซึ่งเราจะใช้การรักษาโดยการใช้เลเซอร์นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใช้เลเซอร์เลยตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งเลเซอร์ที่หมอเลือกใช้เนี่ยจะเป็นโฟโตนานะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเลเซอร์ Erbium Yag ถ้าเราไปใช้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นตระกูลเลเซอร์ต่างๆเนี่ยค่ะ คือจากประสบการณ์แล้วเนี่ย หมอเห็นว่าการที่เราตัดพังผืด แล้วก็การกระตุ้นหลุมสิวที่มันลึกๆนะคะ ให้มันฟูขึ้นมาให้พังผืดขาดก่อน จะทำให้การรักษาเลเซอร์นี่เห็นผลดีมากเลย แต่ถ้าเราไปใช้เลเซอร์ก่อนเนี่ย อย่างเช่นเหมือนในคนไข้บางท่าน ใช้เลเซอร์มาบางทีแบบโหแปดครั้ง สิบครั้งบอกว่าดีช่วงแรกแต่ช่วงหลังไม่ค่อยดี มันเป็นเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นเก็บหลุมสิวที่มันตื้นๆ ดังนั้นการใช้เลเซอร์ค่ะ มันเลยจะได้หลุมสิวที่ตื้น แต่พอหลังๆ พอไอ้หลุมสิวที่ตื้นฟูหมดแล้วก็เหลือหลุมสิวลึกๆเนี่ย มันก็เลยจะขึ้นยากค่ะ แต่การที่เราตัดพังผืดแล้วก็ดันผิวให้มันฟูขึ้นมาให้หลุมลึกมันตื้นก่อน จะทำให้เลเซอร์เนี่ยค่ะ เก็บได้ทุกหลุมมันจะแบบเกลี่ยผิวได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไป อ่ารักษาด้วยโฟโตนาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะไม่ค่อยเจ็บค่ะใบหม่อน <laughs> จะค่อนข้างชิลก็คือจะมาร์กยาชาเฉยๆค่ะ แล้วก็สามารถยิงได้เลย อืม ซึ่งก็หมอสอบถามใบหม่อนเนาะว่าปกติอ่าเจอแดดยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เจอบ้างเวลาแบบไปเรียนครับ
อืมเวลาไปเรียน
เวลา เวลาไปเรียนกินข้าวอะไรก็ต้องเจอบ้าง
อืม เวลาไปเรียน
อืม
เวลากินข้าวอยู่คณะใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้องเจอบ้าง
โอเคค่ะ ถ้าเป็นการใช้ชีวิตอย่างเช่นแบบเวลาบางคนแบบไปทานข้าวเที่ยงหรือว่าเหมือนเดินทางขับรถนิดหน่อยที่เจอแดด ถ้าเลเซอร์ตัวนี้ค่ะของโฟโตนาคือไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่จะไปออกแดดจัดๆนะ อย่างเช่นบางคนจะไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีกิจกรรมกลางแจ้งที่แบบโหออกแดดจ้าทั้งวันเนี่ย อันนี้จะต้องงดก่อนประมาณสองอาทิตย์หลังจากที่ยิงไปนะ อืม มีไหมที่จะต้องไป
ยังไม่มีครับ
โอเคได้ค่ะ ถ้างั้นก็คือแล้วก็ที่สำคัญค่ะ การดูแลตัวเองนี่ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เพราะว่าตัว Erbium Yag ของโฟโตนาเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นการรักษาด้วยเลเซอร์ค่ะ เดิมทีเนี่ยถ้าเป็น gold standard คือแบบแบบเขาเรียกว่าการรักษาที่แบบเห็นผลมากจะใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์ แต่ ซี โอ ทู เลเซอร์นี่ข้อเสียสำหรับผิวคนไทยเลยค่ะ คือยิงแรงไม่ได้ มันจะดำ คือโดนแดดนิดหน่อยเนี่ย โอ้โห มีโอกาสเป็นฝ้าขึ้นได้เลยค่ะ แต่เออร์เบียมเนี่ยค่ะ เออร์เบียมโดยโฟโตนาเนี่ย มันสามารถที่จะยิงได้ระดับความลึกเท่า ซี โอ ทู เลยนะ คือเทียบเคียงเลยค่ะ แต่ว่าผลข้างเคียงน้อยมาก ที่สำคัญค่ะ ตอนทำไม่เจ็บ แล้วก็หลังจากทำอะค่ะ หน้ามันจะแบบโอ้โห ไม่ได้แดง burn แล้วก็บางคนจะมีประสบการณ์เหมือนมีน้ำเหลืองไหลเวลาทำเลเซอร์ตัวอื่นนะคะ แต่ตัวนี้คือจะไม่เป็นค่ะ ก็คือจะมีแค่หน้าลอกเฉยๆค่ะ ประมาณวันที่สามถึงวันที่ห้า หรือเต็มที่ก็คือไม่เกินเจ็ดวันค่ะ คือผิวจะลอกๆ ถ้าผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหน้าเรามีขุยอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการรักษาของน้องใบหม่อนกันเลยดีกว่า
ไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยนะ ชิวๆ รอบสองนะ อ่า ขณะที่ทำนะคะ มันจำเป็นจะต้องดึงผิวเยอะๆนะคะ เพื่อทำให้ อ่า เลเซอร์มันโดนทุกจุดของผิวอะค่ะ เพื่อความเห็นผลดีที่สุด โอเค